สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมได้สั่งซื้อถั่วลิสงทอดโรยเกลือมานะครับน้ำหนักห้ากิโลกรัมครับทุกคนครับผมจะเอามาแพ็คขายส่งห่อละแปดบาทครับขายปลีกชิ้นละสิบบาทครับทุกคนครับขนาดถุงที่ผมจะใช้ก็คือขนาดสองคูณแปด แบบนี้เลยนะครับผม เรามาลงมือแพ็คเขากันเลยครับทุกคน เราจะมี อุปกรณ์ที่เราจะมีนะครับเราเราจะมีกลวยแบบนี้นะครับทุกคนเราเราใช้กระดาษแบบนี้นะครับมาทำมาแพ็คแบบแบบนี้นะครับนี่ เราต้องวัดก่อนนะครับนี่เวลาทำวัดรูรูกระดาษกับปากถุงนะครับก่อนนะครับแล้วค่อย เย็บแม็กตรงนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ช้อนหนึ่งอันนะครับผมไว้ตัก เราจะใส่เขาให้เต็มถุงนี้นะครับทุกคน ใส่เต็มถุงนะครับเหลือไว้ชิ้นด้วยนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้นะครับทุกคน เราจะเอาไปขายเอ่อส่งแปดบาทนะครับ แล้วก็ขายปลีกสิบบาทครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเขาให้เสร็จนะครับแล้วผมก็จะมานับให้ทุกคนดูว่าเราจะได้กำไรกี่บาทนะครับหลังจากที่เราหักต้นทุนนะครับและก็ใช้เวลาในการแพ็คประมาณกี่นาทีนะครับผม ได้ทำการแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนี้ก็คือถั่วเค็มน้ำหนักห้ากิโลกรัมครับทุกคนแพ็คขายห่อละสิบบาทครับผมผมทำไว้เป็นแพ็คละยี่สิบห้าชิ้นนะครับนี่ เวลาไปส่งร้านชำผมก็จะลงยกแพ็คแบบนี้ไปเลยนะครับผม ยี่สิบห้าชิ้นคูณแปดก็แพ็คละสองร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนับให้ทุกคนดูนะครับอ่า สองแพ็คนี้ห้าสิบครับหนึ่งร้อยครับผม แล้วก็จะมีแพ็คหนึ่งอยู่สามสิบชิ้นนะครับนี่ที่ผมแพ็คไว้แล้วนะครับ อ่าอันนี้ร้อยยี่สิบห้านะครับร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบแปดชิ้นครับทุกคน สรุป ถั่วลิสงทอดโรยเกลือ ห้ากิโลกรัมทำห่อละสิบบาทผมทำได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชิ้นครับทุกคนใช้เวลาแพ็คประมาณ สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับแพ็คอยู่ทั้งหมดสองคนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นกำไรและต้นทุนในราคาขายส่งไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขายปลีกไว้ตรงนี้ครับทุกคนครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว